มาได้ไหม โอ้โหตรงนี้โอ้โหล้มแล้วโดนเตะเด็กเวนซ้ำกำซัดครับ <laughs> เป็นชัยสิงห์สวัสดิ์ครับผู้ที่ว่าให้เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่ง คลองพิไกรยูไนเต็ดครับ0-0ครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลตอนนี้คลองพิไกรครองได้มากกว่าครับ ธีรพงศ์เปิดซ้ายเข้ามาโอ้โหตรงนี้หลุดมา มารวยเคลียร์มาได้ไหมซ้ำได้ไหมโอ้โหลูกกระชอกไปอีก เข้ามือผู้รักษาประตูไม่ได้ครับ ลูกมาถึงจังหวะโต้กลับของทั่วไทยสปอร์ตบ้างอังกูลคำบลือครับ อังกูลขึ้นหน้ามาได้ เปิดติดปีวัฒน์เกษได้บอลครับ จ่ายเข้ากลางให้พิพัฒน์พลมงคลพันธ์เปิดเรียกเข้ากลางให้มารวยหงทอง มารวยตวัดออกขวามาให้กับณัฐพงษ์ทัดเทียมพงษ์ ณัฐพงษ์เข้ากลางมาให้กับสัตวัฒน์โพเทพ สัตวัฒน์เปิดไกลข้ามฟากมาให้กับอังกูล <laughs> แฮนด์บอลครับลูกนี้
ชอบลำเลย
<laughs>
นะ ลำไอ้เหี้ย
ผู้รักษาประตูของทางฝั่งนี้
ทำไม
ลูกนิรันดร์
มากับไม่เงี้ย
สันติร่มโพครับผู้รักษาประตู
เกี่ยวกับเท้าส้มเลยทีเนี้ย ก็ออกเหมือนกันเวลาออก
สันติร่มโพ เปิดไกลมา ติดสัตวัฒน์โพเทพครับ เดเลกเขาบังได้ครับมาตรงนี้ อภิชัยจ่ายเร็วมาให้กับอังกูลคำบรรลือ อังกูลทำไง อังกูลจิ้มขึ้นหลังมาให้อภิชัยแสงคำครับ อภิชัย เข้ากลางไปให้กับมารวยหงทองพลิกขึ้นหน้าไป จ่ายสายก้อยให้อภิชัยลองยิงไกลครับ สันติลมโพคว้าได้ครับผู้รักษาประตูความไกลยูไนเต็ด สันติร่มโพเปิดมา จุดพุโด่งมา อภิแม่เปรมชัยไม่ผ่านประเสริฐเงินทอง ต่อไปเข้ากลางมาให้มารวยครับทรงผมสวยงามครับมารวยหงทอง ปีวัฒน์แม่เล่นง่ายๆมาให้อังกูลอังกูลเคาะคืนหลังมาให้กับพิพัฒน์พลมงคลพันธ์ มารวยบอลคืนมาให้กับพิพัฒน์พลฝ่ายทางแคบ เข้ากลางไว้ไม่มีใครครับติดผู้เล่นของคลองพิไกรครับ หมายเลข6คลองพิไกร หมายเลข6รณรงค์ใส่เสื้อรณรงค์ครับหมายเลข6โอ้โหคนณัฐวุฒิกาหลงครับ ดิเลกคำช่ำเปิดมาทางกว้างให้กับ สุทธิพงษ์พยัคฆ์จิ้มคืนให้มงคลใจบุญ มงคลเกี่ยวไม่ได้ครับโดนดักไม่ได้ครับอังกูลคำบลือครับอังกูลได้บอลฉกหนีไปเร็วแล้วครับ อังกูลเปิดมาติด ณัฐวุฒิกาหลงครับมา สันติลมโพเห็นถ้าเอาไม่อยู่แล้วปล่อยออกไกลเลยครับ ยัง0-0อยู่ครับ คู่ขี้สูสีครับคู่นี้ บอลออกไปครับ ไม่มีใครไปเก็บบอลแล้วครับตอนนี้
ครับทันทีเลย
เตะมุมของทางฝั่ง เป็นสั้นเร็วแล้วครับมารวยมาที่ปิยบุตรคืนมาให้มารวยหงทอง มารวยตักย้อยไปหน้าประตูครับเอ๊บมาหาเกือบไปครับตรงนี้ เกือบสกัดเข้าประตูตัวเองไปนะครับ ลุงชัยเยียงยงครับกองหลังของพี่ไก่ สุทธิพงศ์เอาบอลลงได้ไหม เข้าด้านหลังฟาวครับสุทธิพงศ์โพพยัคฆ์หมายเลข 9ของพี่ไกร โอ้โหผู้จัดการทีมของพี่ไกร สดน้ำ สีอัมพันธ์นะครับ มงคลใจบุญหม่งไปเข้าทางของสารวัตรโพเทพ มงคลแก้ขึ้นนะธีรพงศ์ตวัดเร็วมาให้ครับ โอ้โหผู้สาประตูใครถึงก่อนครับผู้สาประตูถึงก่อนครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทั่วไทยสปอร์ต พิพัฒน์พลเขากลางให้มารวย ที่หมอขวาไป ให้กับประเสริฐไหลขนานเส้นไปให้ โอ้โดนเกี่ยวด้านหลังฟาวครับวรายุทธนารอดของทั่วไทยสปอร์ต เดินอนุพงศ์ออกจร ฟาวด้านหลังฟาวฟรีคิกของทางฝั่งทั่วไทยสปอร์ตครับ อภิชัยแสงคำครับ นี่เคยไปไพรมินิสเตอร์ครับระดับภาคมา2 ปีซ้อนครับสมัยเรียนเรื่องวิทย์วิทยาคมอภิชัยแสงคำ ปิยวัฒน์เกษีเปิดมาเอ้ยโอ้โหลูกนี้เกี่ยวมาซ้ำได้ไหมปั๊บมาโดนจี้บอกว่าได้ครับจังหวะโต้กลับบ้างปิยบุตรแตะหนีไม่ได้ครับปิยบุตรร่วมไทย พิพัฒน์พลดึงบอลหนีออกมา ฟาวครับตรงนี้
โปรแกรมนี้
เกมเร็วพอกันเลยครับ
ประชาชนเขาไม่กล้า
ประชาชน
ประชาชนก็ชิง11หมดใช่ไหม
ประชาชน
มันมีวันนั้นนะ โปรแกรมมัน
ฟรีคิกของทางฝั่ง
แจก
ทั่วไทยสปอร์ต ว่าไงผู้จัดการทีมสิทธิพร
อ่าตังเอาตังคืนได้ที่ไหนครับ
เดี๋ยวรอผู้ตัดสิน
อ๋อได้ครับ
รอเขารอ
ครับ
พอดีเขาไปกันหมดไปสนามโน้นกันหมด
อ๋อครับสนามไหนครับ
สนามข้างในเทคนิคอ่ะ
อ๋อครับ
ทางชิงบอลหญิงมั้ง
ชิงอบจ ผมมา16
โอ้โหสันติคว้าไว้ได้ครับสันติร่มโพ
เรื่องชิง 11 เรื่องประชาชนยังไม่รู้
ขว้างบอลเร็วมาให้สุทธิพงษ์โพพยัคฆ์
ประชาชนอะไรคะ
สุทธิพงษ์
ไม่ครับทั้งหมดเลยครับมันจะมีแผ่นหนึ่งแผ่นที่ทำมาใหม่
โอ้โหลูกนี้ โดน ปิยวัฒน์เกษี
เพราะว่าทีแรกมันชิง89เขายังคิดว่าชิง89
มีไหม
โปรแกรม
0-0นะครับคู่นี้
เช้ายังเห็นอยู่นี่หว่า
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหยุดเกม
เห็นแวบๆ
มีผู้เล่นของทางฝั่ง
ทีนี้ผมที่ลงมาใหม่
ตัวไทยสปอร์ต ลงไปนอนเจ็บอยู่ครับ
น้องๆเขาไม่รู้ เขายังคิดว่าเล่นวันที่9เรียกว่าจบวันที่9ผมรู้แล้วว่าผมได้ไปแล้ว
ติดโอเน็ต
ติดโอเน็ตไปหมด
เมื่อเช้ายังเห็นอยู่นะ โอ้ยหวัดได้งานละ
สวัสดีครับอาจารย์
เอ๊ะจาแล้วอย่าง
โปรแกรม
กีฬาเรียนนะครับที่ซอนี่เขาเอาใครเล่น
กีฬานักเรียนเขาคัดมาแล้วอะ คัดตั้งแต่ ตอนกีฬานักเรียนนั่นแหละ แต่แกไม่ได้ไป
ซอไอ้สอขอได้หรอครับ ผมไม่ได้ ต้องเก็บไว้ไปเยาวชน
มีอันเดียวเหรอ
อากาศร้อนครับ
ขอไปตัว
ตอนนี้
มีอันเดียว
เล่นต่อแล้วครับ
ของผมได้ผู้ชายเยาวชน
ธีรพงศ์เปิดมาไม่มีใครครับแกะคืนให้ครับ เป็นผู้เล่นเขาเจ็บแล้ว เริ่มเกมใหม่ครับเนี่ยคือการไม่เอาเปรียบคือคำว่าน้ำใจนักกีฬาครับ
ตัวเต็งก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาจะเล่น10เล่นวันที่11เดี๋ยวเขามา 18
ประเสริฐเขาคืนหลังมา
ได้มาวันที่9นี้ครับเสร็จเลย
บอก
อ๋อปิยบุตรจิ้มมา เอาได้ไหม สัตวัฒน์เคาะมาให้ทางแคบให้กับปิยวัฒน์เกษี ปิยวัฒน์ตัดข้างในสัตวัฒน์เบิ้ลขึ้นมาให้กับพิพัฒน์พลมงคลพันธ์
เข้าชิงพอแล้ว11ผมไม่เอา
พิพัฒน์พลทีมเข้ากลางให้อภิชัยเกี่ยว
ไม่ได้แล้ว ต้องยิงสนามต่อ
ไหลมาด้านข้างสั้นๆ
แย่แล้ว
ปิยวัฒน์ดึงบอลหนีไปตวัดลอดวางขาปิยบุตรไว้ให้ตวัฒน์
พอลูกมา ไปสองช่วง
โดดจิ้มไปได้ครับตะวันดวงแสงปิยบุตรโฉบเร็วครับปิยบุตรมาโดนประเสริฐเงินทองสกัดไว้ได้ครับ
เด็ก อนุบาล ตอนนี้เยอะจริงๆอาจารย์ 20 กว่าคนเด็กๆเด็กแบบอนุบาลป.1 ป.2 ผมมาปั้นใหม่
ยังลุ้นระทึกครับรอบ 8ทีม
ผมก็อยู่ 2ก็อยู่
แพ้ตกชนะเข้ารอบรองครับ
ซ้อมมันอยู่รวม
มงคลใจบุญทุ่มไปให้สุทธิพงศ์
อย่าไปทำ
เล่นทางแคบมาให้กับ
เท่าที่จะทำไหว
สุทธิพงศ์ พยัคฆ์ขึ้นหน้าไม่ได้ขึ้นหลังไปตั้งต้นแต่เห็นณัฐวุฒิกาหลงครับ ณัฐวุฒิ
หา อะไรทำ
ฝ่ายออกซ้ายไปให้กับลุงชัยเยื่องยงครับอดีตตัวโคครับของกำแพงเพชรเหมือนกัน ณัฐวุฒิกาหลง
มันต้องอยู่โรงเรียนนะ
ออกขวาให้มงคลใจบุญ
ตัวเรื่อง นี่ผม
มงค
มันก็ได้อย่างนี้แหละ
ลเปิดไปเอาลูกกระชอกมาถึงปีบุตรครับปีบุตรลมไทย
บางทีเราส่งไปดีปุ๊บโรงเรียนแม่งไม่ปล่อยเลย เอาไป
โอ้สุทธิพงษ์พรหมยักษ์มาให้เปรมชัยถึงสวัสดิ์โดนประเสริฐสกัดออกไปได้ครับ
ตีปั้นมาอย่างดี ใช่ อย่างวันละเนี่ยอาจารย์อะไรอาจารย์ออดอ่ะ
0-0
แม่ง เด็กเขาเรียก
ถึงเวลาแรกยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำครับ
แม่งให้ตีศูนย์เลย ปัญญาอ่อน เขามีเรื่องผู้ใหญ่มา
ทุ่มไกลมาให้กับมงคล
เด็กเขามันย้ายไปเรียน
มาให้สุทธิพงษ์เข้ากลางให้ตะวัน
เด็กเยอะ เรามาทำบอลบอกเราเป็นนักฟุตบอลเราทำบอล
แตะหนีโอ้โหแต่ตะวัน บังเหนียวครับตรงนี้
เขาเป็นนักฟุตบอลด้วยเหรอ
ได้ไหม
เขาทำผมแพ้ฟุตซอล
จังหวะได้เปรียบผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับมารวย
แพ้ มาเล่นเทนนิสก็แพ้อีก
ข้อขวามาให้อภิชัยแสงคำ
แม่งให้เด็ก
โดนทิ่มมาครับตรงนี้
มันไม่กล้าลง
ณัฐวุฒิกาหลงครับ
มัน
ณัฐวุฒิ
ไม่ลงนะแต่ว่ามันมีชื่อมันก็นั่งอยู่ข้าง
ธีรพงศ์
นั่งเดินมาชี้หน้า
จิ้มมาทางแคบให้กับ
โรงเรียนไม่โรงเรียน
สุทธิพงศ์โอ้จ่ายพลาดครับตรงนี้ปีวัฒน์เกษีแต่ว่าได้จ่ายเร็วมาให้กับอภิชัยแสงคำออกขวาไปเข้ากลางให้มง
พอมันโมโหตายเลย